คุณกำลังฟัง Thairath Podcast เพื่อนคู่หู To your ears How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อย นภาพร สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงคุ้นๆแบบนี้นะคะ เราเจอกันแน่นอนใน How to รักค่ะ รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันนะคะ Podcast ที่เราเจอกันทุกวันอาทิตย์แบบนี้อยู่แล้วนะคะ มีปัญหาอะไรอยากคุยอะไรให้ฟัง หรือแม้แต่ฟัง How to รักในแต่ละ อี พี ไป อยากมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติม เชิญได้เลยนะคะ ส่งมาได้ใน howtorakpodcast at gmail dot com ค่ะนะ ตอนนี้เวลาเดินหน้าไปเรื่อยๆ เข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการ หลายพื้นที่เจอฝนแบบชุ่มฟ้าฉ่ำฝนค่ะ หลายๆพื้นที่ก็ยังร้อนอยู่ ก็ต้องเตรียมตัวในการรับมือ เพราะว่าปีนี้เอลนีโญนะคะ ฝนจะมาน้อยกว่าที่เราคาดกันเอาไว้ รับมือได้กับทุกสภาวะอากาศ เรามาดูคำถามในวันนี้กัน เป็นคำถามที่ค่อนข้างแปลกจากหลายๆครั้งที่มีคนส่งเข้ามา เพราะว่าวันนี้มันไม่ใช่ความรักระหว่างคนสองคน แต่เป็นความรักที่กำลังส่งต่อ ส่งทอดไปยังลูก ส่งทอดไปยังหลาน คำถามคืออะไรลองฟังค่ะ พี่อ้อยมั่นใจว่าทุกบ้านเคยเจอปัญหานี้นะคะ อันนี้ค่ะส่งเข้ามา สวัสดีค่ะพี่อ้อยคะ หนูชื่อเพียง ตอนนี้อายุ สามสิบห้า ละ มีลูกหนึ่งคน ติดตามฟังพี่อ้อยในรายการ How to รักมานานแล้ว ชอบรายการนี้ เพราะสะท้อนปัญหาความรักในสังคมได้ดี วันนี้เพียงมีปัญหามาปรึกษาพี่อ้อยเหมือนกัน หวังว่าจะไม่เบื่อกันซะก่อน ไม่เลยไม่เลย พี่อ้อยว่าเวลาที่ ใครก็ตามที่ส่งคำถามเข้ามา และบอกว่ามารอฟังคำตอบของพี่อ้อยเนี่ย เอาจริงๆ ไม่ใช่ทุกคนมารอฟังคำตอบนะคะ พี่อ้อยได้วิธีคิดจากหลายๆคำถามที่ส่งเข้ามาเยอะมากจริงๆ เราถือว่าเราส่งพลังกันไปมากันแล้วกันนะ ปัญหาของเพียงจะว่าใหญ่ก็ใหญ่ จะว่าเล็กก็เล็กนะคะ ฟังดูงงใช่ไหมคะพี่ ตกลงว่าใหญ่หรือเล็กกันแน่ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าเพียงกับแฟนแต่งงานกันมาได้ห้าปีละ ตอนนี้มีลูกหนึ่งคนอายุสี่ขวบกว่า ลูกของเราถือเป็นหลานคนแรกของทั้งฝ่ายปู่ย่าและตายาย ถือได้ว่าเป็นหลานหัวแก้วหัวแหวนของทั้งสองบ้านเลยก็ว่าได้ค่ะ เพียงขอเล่าย้อนอีกนิดเดียว หลังจากที่เพียงรู้ว่าเพียงตั้งท้อง เพียงกับสามีก็คุยกันว่า เราจะลาออกจากงานประจำที่ทำอยู่นะ มาช่วยงานสามีและจะเป็นฝ่ายเลี้ยงลูกเอง ซึ่งสามีทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ สามีก็เห็นด้วยตามที่เราวางแผนกัน จนเพียงคลอดลูกออกมาและเลี้ยงด้วยตัวเองมาตลอด การเลี้ยงลูกของเพียงค่อนข้างจะเลี้ยงแบบสมัยใหม่ ดูแลใกล้ชิด พูดคุย สอนลูกให้ลูกเข้าใจในสิ่งต่างๆ ให้เหตุผลกับลูกเสมอ เพียงจะไม่ค่อยตามใจลูกมากนัก สามีก็มีบ้างค่ะ แต่ที่เป็นปัญหามากๆคือ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ซึ่งทั้งสี่ท่านค่อนข้างตามใจเป็นอย่างมาก แหมจะบอกว่าเพียงคะ เรื่องปกติ บางบ้านเขาเมาส์กันเลยนะคะว่า ตอนที่เราเป็นลูก ก็ว่าพ่อแม่ก็น่าจะรักลูกมากแล้วนะ แต่พอไปเจอรุ่นหลาน โอ้โห บางบ้านรักมากกว่าลูกอีกค่ะขอบ่นนะคะ จนบางครั้งเพียงไม่อยากให้ลูกไปหาค่ะ จริงๆแล้วเพียงก็พอจะเข้าใจนะคะว่าทุกท่านรักหลาน แต่บางครั้งเพียงรู้สึกว่ามันจะทำให้ลูกของเพียงสับสนหรือเปล่า แม่สอนอีกอย่าง ปู่ย่าตายายสอนอีกอย่าง ยกตัวอย่างเช่น เพียงจะพยายามสอนลูกให้กินผัก แต่พอไปบ้านคุณตาคุณยาย กลับไปบอกกับหลานว่าไม่กินก็ได้ และพอกลับบ้านมาลูกก็ต่อต้าน บอกว่าคุณตาคุณยายยังบอกว่าไม่กินได้เลย เพียงเคยคุยเรื่องนี้กับสามีบ่อยครั้ง สามีก็บอกว่าเราอะคิดมากเกินไปหรือเปล่า ทุกท่านก็ทำไปด้วยความรัก เพียงก็บอกว่าเพียงเข้าใจนะ แต่เพียงไม่อยากให้ทุกคนตามใจหลานแบบนี้ มันจะทำให้หลานไม่เชื่อฟังเพียง สามีเพียงก็เงียบไป จนทำให้เพียงรู้สึกว่าตัวเพียงเป็นปัญหาหรือเปล่า พี่อ้อยคิดว่าเพียงควรทำยังไงดีอะคะ หรือเพียงจะคิดมากไป ช่วยเพียงด้วยนะ ขอบคุณพี่อ้อยล่วงหน้านะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ยินดีที่สุดเลยค่ะน้องเพียงคะ ตัวพี่อ้อยเองไม่มีลูก แต่เห็นการเติบโตของหลานแต่ละคนในบ้าน แล้วรู้เลยว่า สงครามระหว่างเจนเกิดขึ้นแล้วที่นี่ จริงๆนะ พี่เองก็ต้องเป็นฝ่ายห้ามทัพอยู่บ่อยๆ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ก็จะมีมาตรฐานการเลี้ยงของคนรุ่นหนึ่ง และคิดว่าก็ที่พวกแกเติบโตขึ้นมาได้อะก็เพราะรุ่นฉันนี่แหละเลี้ยงกันมาแบบนี้ แต่พอมาถึงรุ่นลูกๆ เราก็มีหลักวิชาการเลี้ยงลูกของเราอีกแบบ มีปัญหาทุกบ้านค่ะเพียงคะ แต่ต้องตั้งสติกันดีๆ แล้วเราลองปรับวิธีการสื่อสาร ส่งพลังบวกให้แก่กันและกันมากที่สุด เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ ก่อนจะได้แก้ปัญหาที่เป็นตัวปัญหาจริงๆ ต้องไปแก้ดราม่ากันอีกหลายยกค่ะ เดี๋ยวคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ก็จะเริ่มน้อยอกน้อยใจ ใช่สิ ฉันมันตัวปัญหา ทำให้หลานไม่แข็งแรง ทำให้หลานเนี่ยดื้อดึงต่อคุณพ่อคุณแม่ ทั้งที่รักสุดหัวใจ แล้วพอผู้สูงอายุน้อยใจ ก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่อีกแบบค่ะ ที่รุ่นลูกๆอย่างเราก็จะรู้สึกผิดไป พยายามอธิบายไป หวังว่าท่านจะเข้าใจ แต่ก่อนที่ท่านจะเข้าใจ ต้องไปแก้การยอมรับ และการเปิดรับของท่านให้ได้ก่อน เคยมีคุณแม่ๆหลายคนมาบ่นค่ะ ตอนลูกอยู่กับเรา เข้านอนกินข้าวเป็นเวลา เข้านอนตรงเวลา พอไปหาคุณปู่คุณย่า กลับมาปั๊บ เวลากินไม่ยอมกิน เวลานอนก็จะเล่นเกม สารพัดปัญหา คราวนี้เรามาหาวิธีการคุยทีละขั้นก่อนดีไหมคะ อันแรกคุยกับตัวเองก่อน นะ ส่วนใหญ่แล้วไม่รู้สิ หลักเกณฑ์ของพี่อ้อยคือ ก่อนจะไปสื่อสารกับคนอื่น เราสื่อสารกับตัวเองให้ชัดเจนก่อน ส่วนใหญ่เราใช้เวลาอยู่กับลูก มากกว่าปล่อยหลานไปอยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอยู่แล้วใช่ไหม ท่านสปอย อาจทำให้เราเสียระบบการอบรมสั่งสอนของเราไปบ้าง แต่เราก็สามารถสร้างระบบขึ้นมาใหม่ได้อีกนี่คะ พอคิดได้แบบนั้นปั๊บ เราจะได้ไม่ทุกข์ทรมานมากเกินไป บางทีบางมุมนะ ถ้าอ่านจากคำถามของน้องเพียง พี่อ้อยว่าเราก็แอบคิดมากอยู่เหมือนกันนะคะ เด็กจะสับสนไหม พ่อแม่สอนอย่างนึง ปู่ย่าตายายสอนอย่างนึง โถ อยู่กับเรามากกว่าปู่ย่าตายายอีกค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปคิดอะไรเกินกว่าสิ่งที่เห็นก่อน ใจเย็นๆ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายสปอยอยู่แล้วล่ะ อาจจะมีการทำให้เราเสียระบบอย่างที่บอกไว้ แต่อย่างที่บอกเสียระบบก็กลับมาสร้างระบบใหม่นะคะ พอเราคิดกับตัวเองได้ดังนั้นแล้ว สื่อสารกับสามี เธอเธอ เราช่วยกันยังไงดีนะ ถามเชิงปรึกษาค่ะ ไม่ได้ตำหนิพ่อแม่เธอ หรือพ่อแม่เรา ถามเขาแล้วก็ฟังเขา การเลี้ยงลูกในวันนี้ไม่ง่ายนะคะ เคร่งครัดเกินไปก็กดดัน อ่อนเกินไป เดี๋ยวเด็กก็ได้ใจ และเด็กแต่ละวัยก็จะมีการลองดีสูง มีการต่อรองสูง พ่อแม่อย่าบังคับสิ ก็ปู่ย่ายังไม่เห็นบังคับหนูเลย ยังไม่เห็นบังคับผมเลย ต่างๆนานา บางทีค่ะ หลายข้อต่อรอง ก็ยังรู้สึกว่า แหม คนเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ต้องอดทนและหนักแน่นมากนะคะ รักสุดหัวใจ ตอนน่าเอ็นดูก็น่าเอ็นดูที่สุด แต่ก็แสบและกวนประสาทไม่ใช่น้อย การที่บอกให้คุยกับสามีเนี่ย เพราะว่าไม่ได้อยากให้คนกลางลำบากใจค่ะ ตอนนี้ครอบครัวที่สร้างเขากับครอบครัวที่เขาสร้าง เริ่มเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของวิธีการเลี้ยงลูก ทั้งที่ทั้งหมดเราทะเลาะกันด้วยความรัก รักในลูก รักในหลานด้วยกันทั้งนั้น อย่างน้อยเราจะได้ไม่ไปเพิ่มแรงกดดันให้สามี จนเขาเครียดหนักกว่าที่เคยเป็น การสื่อสารกับสามีอย่างที่พี่อ้อยบอกอะค่ะ เราแค่ทำให้เขาไม่รู้สึกว่า เอ้ยเพียง นั่นก็พ่อก็แม่นะ จะให้ทำยังไง เพราะการที่เราให้คำปรึกษาหรือขอคำปรึกษาเขา เหมือนเราอยู่ทีมเดียวกัน เราอยู่ข้างเดียวกัน ฟังซิว่าเขาจะตอบว่าอะไร ถ้าเขาบอกว่าเธอคิดมากไปหรือเปล่า ก็พูดเลยว่า เออ หรือเราอาจจะคิดมาก แต่ก็ดีกว่าคิดน้อยนะเธอนะ อย่างน้อยก็จะได้กันเอาไว้ก่อน เพราะเด็กกำลังอินพุตทุกข้อมูลรอบๆตัว ไหนจะพ่อแม่ปู่ย่าและตายาย เรากำลังช่วยกันหล่อหลอมเขา คิดแบบเพียงก็ไม่ผิด คิดแบบสามีก็ไม่ผิด คิดแบบปู่ย่าตายาย การสปอยหลานบางเรื่องให้มีความสุขบ้างตามสมควร ก็ไม่ผิดเช่นเดียวกัน แค่เราจะ balance มันยังไงต่างหาก พอคุยกับตัวเอง คุยกับสามีแล้ว ต่อไปคุยกับลูกค่ะ หนู ถ้าหนูไม่กินผักอะ เห็นไหม คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอะ เลยดูไม่ค่อยแข็งแรงเลย และเนี่ย เพราะว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายบอกไม่ต้องกินผักก็ได้ไง แล้วหนูคิดดูสิ หนูจะไม่แข็งแรงเหมือนท่านหรอ เวลาที่เพื่อนๆแข็งแรงมาก วิ่งไปไหนก็วิ่งได้เร็ว แล้วเราเองก็จะได้แต่เคลื่อนตัวช้าๆ เพราะเราไม่ได้กินผักเหมือนคุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่า หนูโอเคจริงๆเหรอลูก หนูไหวจริงๆเหรอ อ่ะ กินทีละนิดก็ได้ แม่ก็รู้ว่ามันไม่ได้อร่อยที่สุด แต่เดี๋ยวพอกินไปเรื่อยๆ หนูจะอร่อยกับมันมากขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ขอแค่นิดเดียว กินให้คุณแม่ดูหน่อยสิ แม่จะได้มั่นใจว่าลูกแม่แข็งแรงไม่แพ้เพื่อน ถ้าหนูไม่กินซะเลย เดี๋ยวหนูจะค่อยๆเดินช้าๆ เหมือนคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะ อ่ะ ตะล่อมสักนิด เอาจิตวิทยาทั้งชีวิตเนี่ยแหละค่ะ มาใช้กับลูกนะคะ และขั้นสุดท้าย คราวนี้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ หรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของหลานนั่นแหละนะคะ ขอบคุณท่านที่ดูแลและเอ็นดูหลานมากๆ เนี่ยหลานกลับมาพูดถึงแต่คุณปู่คุณย่านะคะ พูดถึงแต่คุณตาคุณยาย แต่ว่าตอนนี้หนูต้องมาขอความช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ ช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บเยอะ เชื้อก็เยอะ เด็กภูมิน้อยมากๆก็ป่วยบ่อย หนูก็ห่วงอะค่ะ เห็นหลายคนเนี่ยเจอแบบนั้นเยอะมากเลย เดี๋ยวอยู่ตามโรงพยาบาล นี่ยังดีนะคะที่หลานของเราแข็งแรงค่ะ คุณปู่คุณย่าคะ แต่อยากให้ คุณพ่อคุณแม่ช่วยนิดนึงได้ไหมคะ ชวนหลานสักนิดนึงให้ช่วยกินผักนิดนึงก็ยังดีค่ะ หนูเองเนี่ยบังคับได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่เห็นเขารักคุณปู่คุณย่า รักคุณตาคุณยายมากมายเหลือเกิน ถ้าบังเอิญว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ลองตะล่อมให้แกกินผักสักนิดนึง หนูว่าหลานน้อยจะทำตามใจคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแน่นอน ช่วยกันสักนิดนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ เห็นป่ะ สื่อสารทางบวก ศิลปะแห่งการสื่อสาร ดีกว่านั่งบังคับลูก และยังต้องมาบังคับพ่อแม่เราด้วย เปลี่ยนผู้สูงอายุยากมากนะคะ ท่านเกิดและเลี้ยงดูเราจนโตมาบ่นท่านได้เนี่ย ท่านก็ต้องมีความเชื่อมั่นในวิธีการเลี้ยงดูลูกหลานพอประมาณ ถ้าเราเข้าใจได้ตามนี้ อย่างน้อยนะ เราจะไม่เครียดกับทุกอย่างมากเกินจำเป็นค่ะ ลองดูทุกเรื่องต้องใช้เวลา และทั้งหมดอย่าลืมว่าเรารักกัน เรารักลูกเรา ท่านก็รักหลานของท่าน บางครอบครัวนะคะ ยังคงยืนยันว่าปู่ย่าตายายรักหลานมากกว่ารุ่นลูกอีกนะ สื่อสารกันทางบวก ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรแย่จนเกินไป ปู่ย่าตายายเลี้ยงรุ่นเรามาจนโตป่านนี้ วิธีของท่านก็ไม่ได้ผิดเสมอไป วิธีของเราก็ไม่ได้ผิดเสมอไป จะดีแค่ไหนที่เราเรียนรู้ระหว่างเจน เจนนั้นสอนแบบนี้ เจนเราสามารถเอามาปรับใช้ เอามา adapt ได้นะคะ อย่างที่บอก บางคนบอกว่าตีบ้างก็ดี โอ้บ้านพี่อ้อยเป็นเลยค่ะ คุณแม่คุณแม่ ไม่ตีเลยได้ยังไงเนี่ย โอ้โหเนี่ยเห็นไหมเริ่มดื้อขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนค่ะ มาถึงยุคหนึ่ง การตีไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุด แต่ก็ไม่ใช่บอกว่า ไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าตีแบบนี้เด็กหน่อยอะ เด็กจะยิ่งกระด้างกระเดื่อง หรืออะไรก็ตาม เถียงไปแล้วได้อะไร ได้แต่บอกคุณพ่อคุณแม่เราว่า ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวหนูดูนะคะ เดี๋ยวหนูจะลองพยายามดู แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พูดแล้วไม่เชื่อ เดี๋ยวจะต้องตีสักแปะหนึ่งอะค่ะ ตามที่คุณพ่อคุณแม่บอก ให้ซีน ให้ความเชื่อ ให้ความศรัทธา และไม่ดูหมิ่นกันระหว่างเจน นี่คือการอยู่ในครอบครัวเดียวกัน แบบที่น่าจะกระทบกระเทือนกัน กระทบกระทั่งกัน น้อยที่สุดค่ะ หวังว่าน้องเพียงจะลองค่อยๆลองทำตามวิธีที่พี่อ้อยบอกนะคะ คุยกับตัวเอง คุยกับสามี คุยกับลูก และปิดท้ายที่คุยกับคุณพ่อคุณแม่ แบบที่เราไม่ใช่คนละฝ่าย เราคือทีมเดียวกัน ทีมครอบครัวที่อยากปลูกฝังให้ลูกของเรา หรือหลานของท่านได้เป็นเด็กดี เป็นเด็กแข็งแรงทั้งกายและใจ นะคะ เอาใจช่วยนะคะ แต่ละบ้านมีวิถีของแต่ละเจน และต้องมีความขัดแย้งแบบนี้เกิดขึ้นเสมอ ค่อยๆพูด ค่อยๆคุย เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะกับ How to รัก รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ ดีเจพี่อ้อย วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ ดีเจพี่อ้อย นภาพร